ทำไมทหารอเมริกาในสงครามเวียดนามถึงกลัวอาวุธรุ่นนี้ของเวียดกง และอาวุธรุ่นนี้ของเวียดกงมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้มีชื่อเรียกว่าปืนช็อตกันแบบ ไอ แซด เอส สี่สิบสาม นั่นเอง โดยช็อตกันรุ่นนี้ผู้ผลิตก็คือสหภาพโซเวียตนะครับ ความน่ากลัวของมันนะครับ อย่างแรกเป็นปืนช็อตกันที่กลุ่มเวียดกงนิยมใช้ในสงครามเวียดนาม และการผลิตและกลไกการทำงานเนี่ยก็เรียบง่ายมีประสิทธิภาพสูงนั่นเอง โดยอาวุธรุ่นนี้มีกลไกการ reload กระสุนที่เรียบง่ายเรียกว่า break action ก็คือจะเป็นการง้างในส่วนของลำตัวปืนและนำเอากระสุนยัดเข้าไปในลำกล้องนะครับ และรองรับกระสุนแบบ สิบสอง และ สิบหก เกจได้เลยนะครับ โดยมกราคมปี สองพันสี่ นะครับ มีข่าวว่าบริษัทผลิตอาวุธอเมริกาชื่อดังอย่างเรมิงตันเนี่ยได้ทำการซื้อโมเดลอาวุธรุ่นนี้นะครับไปผลิตเพื่อขายในอเมริกานั่นเอง และอาวุธรุ่นนี้มีน้ำหนักที่เบามากนะครับ โดยจากข้อมูลพบว่าตัวปืนเนี่ยผลิตจากไม้คุณภาพสูงเช่นวอลนัทหรือ birch wood ซึ่งเป็นไม้ที่นิยมเอามาทำอาวุธปืนในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองและเป็นไม้ที่มีความทนทาน และทหารอเมริกาในสงครามเวียดนามก็จะได้เรียนรู้การใช้อาวุธนี้นะครับ เพราะมันคืออาวุธที่ถูกใช้งานโดยกลุ่มเวียดกงนั่นเอง สรุปแล้วเป็นอาวุธที่เรียบง่ายราคาถูกแม้แต่อเมริกาก็ยังซื้อไปผลิตเอง และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทหารอเมริกาถึงกลัวอาวุธรุ่นนี้ของเวียดกงนั่นเอง